ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม WAVEFUB อีกเช่นเคยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเกมเอ้ยไม่ใช่เกมดิและตอนนี้เราอยู่กับหน้าเพจเออหน้าเพจแฮปปี้คนเลี้ยงหมู Mobile นะครับผมนะวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับหลังจากที่มีการอ่าโพสต์นะครับกิจกรรมใหม่หน้าเพจของเขานะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะบิ๊กแชงเตรียมพบกับนะครับผมแฮปปี้คนเลี้ยงหมู Mobile โฉมใหม่นับถอยหลังอีกเจ็ดวันนะครับสิ้นสุดการรอคอยกับสัญญาที่ให้ไว้กับผู้เล่นที่น่ารักทุกคนนะครับเตรียมตัวให้พร้อมกับแฮปปี้คนเลี้ยงหมู Mobile นะครับในเวอร์ชั่นใหม่กับอัปเดตล่าสุดนะครับ gameplay จะมาในรูปแบบของแนวนอนแล้วจ้านะครับผมรับรองว่าวางมือถือกันไม่ลงอย่างแน่นอนนะครับกับรูปแบบฟาร์มโฉมใหม่ที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับผมรูปแบบการเล่นที่สะดวกสบายนะครับเล่นง่ายเล่นเพลินนะครับเล่นกับน้องหมูกันไปยาวๆกันเลยจ้านะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับพี่หมูยังเตรียมกิจกรรมใหม่มาให้ผู้เล่นทุกคนได้ร่วมสนุกกันอีกมากมายนะครับยังยังไม่หมดเตรียมพบกับน้องหมูคอลเลกชันใหม่นะครับผมที่จะมาพร้อมกับรูปแบบแนวนอนทำให้ผู้เล่นค้นหากันอย่างไม่สิ้นสุดนะครับพี่หมูแอบเอารูปน้องๆมา spoil นะครับผมให้ทุกคนดูก่อนนะครับนะว่านี่จะเป็นส่วนหนึ่งของการอัปเดตเท่านั้นนะครับรออีกเจ็ดวันนะการ spoil เขาก็ลงมา สามสี่ รูปนะครับอันนี้ก็คือเป็นการอัปเดตนับถอยหลังอีกเจ็ดวันนะครับผมหลังจากเท่าที่ผมดูนะครับเขาบอกว่ามีน้องหมูใหม่นะครับถ้าซูมเข้าไปดูดีๆนะครับจะมีหมูใหม่อีกมากมายเลยนะครับผมคิดว่าที่บอกว่าคอลเลกชันหมูใหม่เนี่ยคงจะมาอีกประมาณเยอะเลยนะครับประมาณไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ตัวเลยนะครับอาจจะมากกว่านั้นเนาะก็รอดูกันอีกทีนะครับผมส่วนรูปภาพที่สามนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับผมเส้นทางการเป็นเศรษฐีนะครับรายละเอียดก็ตามนี้นะครับลองเข้าไปอ่านได้นะครับผมหน้าแฟนเพจของแฮปปี้คนเลี้ยงหมู Mobile เนาะแล้วก็มีกิจกรรมนะครับผมนะตามล่านะครับหมูโจรเนาะก็คือแบบเอาหมูโจรสามตัวไปแลกนะครับอันนี้ก็ใครมีหมูโจรก็เก็บสะสมไว้นะครับหรือหาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับนะผมไม่รู้ว่ากิจกรรมจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับแต่ในกรอบเขาบอกว่าสิ้นสุดวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับแต่วันที่ยี่สิบมันผ่านมาแล้วเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ตามนั้นนะครับรออีกเจ็ดวันนะก็จะได้รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปไหมนะครับดีไปกว่าเดิมหรือเปล่าน่าเล่นยิ่งขึ้นไหมนะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแค่มาอัปเดตกิจกรรมให้ดูนะครับผมเผื่อใครยังไม่รู้นะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย